ชีวิตัง เม ปูเชมิ พุทธัง วันทามิ ธัมมัง วันทามิ สังฆัง วันทามิ คุณครูอุปัชฌาย์อาจาริยคุณัง วันทามิ มาตาปิตุคุณัง วันทามิ พระไตรสิกขาคุณัง วันทามิ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ ปาณาติปาตา เวรมณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ อทินนาทานา เวรมณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ อพรหมจาริยา เวรมณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ อิมานิ ปัญจสิกขาปทานิ สมาธิยามิ อิมานิ ปัญจสิกขาปทานิ สมาธิยามิ อิมานิ ปัญจสิกขาปทานิ สมาธิยามิ สีเลนะสุคะติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโสธะเย นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัง อาราธนานัง กโรมิ ธัมมัง อาราธนานัง กโรมิ สังฆัง อาราธนานัง กโรมิ นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภะคะวา นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภะคะวา นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภะคะวา นะโมโพธิสัตโต พรหมปัญโญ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  โยโทโสโมหจิตเตนะ พุทธัสมิง ปปะกโต มยา ขมัตเม กตังโทสัง สัพพปาปัง วินาสันตุ โยโทโสโมหจิตเตนะ ธัมมัสมิง ปปะกโต มยา ขมัตเม กตังโทสัง สัพพปาปัง วินาสันตุ โยโทโสโมหจิตเตนะ สังฆัสมิง ปปะกโต มยา ขมัตเม กตังโทสัง สัพพปาปัง วินาสันตุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะ ธัมมา พุทโธ ธัมโม สังโฆ ยถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรัง คันธัง สีวลี จะ มหาเถรัง อะหัง วันทามิ ทุระโต อะหัง วันทามิ ธาตุโย อะหัง วันทามิ สัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ สัมปติชานิ สังสิโน พรหมา จะ มหาเทวา สัพเพ ยักขา ปรายันติ พรหมา จะ มหาเทวา อภิลาภา ภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม เมตเตพาหุหติ พุทธมะอาอู นะโมพุทธายะ วิรัทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมเมชามิ เพ็งเพ็ง พาพา หาหา ฤาฤา อิติปิโสวิเศษเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภราปตาปัจเจกานันจยังพรังอรหันตนันจเตชนะรักขัมมันทามิสัพพโสยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสังขลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปุตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปรณโสยะถามณิโชติโสยะถาสัพพิติโยวิวัญชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติขายุโกภวะอภิวัญชนะสีริสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพรัง อิทังเมมาตาปิโยนะโหตุสุตาโหตุมาตาปิโรอิทังเมยตินังโหตุสุโตยตโยอิทังเมครุปชังจริยาโหตุสุโตครุปชังจริยาอิทังเมสัพเทวตานังโหตุสาธุสัพเพเทวาอิทังเมสัพพสตานังโหตุสุตาโหตุสัพเพสัตตา สาธุ โอเคเรียบร้อยครับสวดมนต์แล้วอนุโมทนาสาธุนะครับ วันนี้จุกๆนะครับ4งานจริงๆเกือบจะมี5ด้วยนะ <laughs> วันนี้เช้าไป เราแต่งหน้าแต่เช้านะครับไปตั้งแต่ประมาณ6 โมงเช้า กันนะครับไปแต่งหน้ากัน6 โมง 7 โมงกันแต่งหน้าไปงาน Open House กันนะครับผมงานแรกแต่งหน้ากันแล้วก็ไปงานแรก Open House เสร็จแล้ววิ่งกลับมานะครับเพื่อความฉับพลันในครึ่งชั่วโมง มาบุญครองนะครับมาบวงสรวงต้องขอบคุณทุกคนนะครับผมที่มางานบวงสรวงนะครับผมมาให้กำลังใจกันทั้งตัวผมเองน้องๆนักแสดงทุกคนด้วยใน Grab เองนะครับผมนักแสดงทุกท่านเลย นะครับขอบคุณทุกคนจริงๆวันนี้นะครับผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ ก็หวังว่าจะปังๆนะฮะฝากทุกคนติดตามซีรีส์ Grab The Series เรื่องที่สีชมพูนะครับแล้วก็ ไปถ่ายดุจอัปสรต่อนะครับถ่ายดุจอัปสรเสียดายมากคือจริงๆจะได้ถ่ายแบบ มุมไอเขาเรียกว่าอะไร TikTok กันเนาะแบบดีลแรกดีลกันกับพี่จันจิเรียบร้อยจะร่วมแก๊ง TikTok กันแล้วไม่ทันจริงๆเพราะว่า มีโอเปร่านะครับผมไปงานโอเปร่าต่อมันต้องไปตอนแบบ มันต้องไปแบบตั้งแต่เปิดเลยตอนทุ่มกว่า 2 ทุ่มนะครับผม เอาพี่กุ้งสวัสดีครับพี่กุ้งวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับพี่กุ้งที่แบบว่า support นะครับพี่กุ้งอ้าว คุณแม่ครับ
เสร็จยัง อ้าว
เสร็จแล้วใช่ครับไปโอเปร่าจบ มาแล้วก็เนี่ยครับกลับมาบ้านเมื่อกี้นั่งประชุมงานกันต่อกับพี่เชษเสร็จขึ้นมาแล้วครับ แล้วก็มาสวดมนต์ แล้วก็จับ
อุ้ยเอา <laughs> โอ้ยจำแรงเดี๋ยว
ได้กลิ่นแม่ปุ๊บก็จามเลย
ตกใจ แม่เหรอ
เปล่า
วันนี้แม่ไปเดินเยาวราชมาก็เลย
อ๋อโอเคเดินเยาวราชมาแม่ไปเดินเยาวราชนะครับตอนแรกจะว่าจะไปกินข้าวกับคุณแม่แต่ว่าไม่ได้ไปเพราะว่า จองแบบว่าไปโอเปร่ากันมาเอาไว้นะครับผม แต่จริงวันนี้ไปกันเยอะนะแต่ว่า เหลืออยู่ไม่กี่คนติดโควิดกันนะครับ เสียดายเหมือนกัน แล้วก็ จริงๆมีนัดจะกินหมูกระทะ ชาบูกับคุณนายโบนัส คุณชายโบนัสที่ <laughs> คุณชายโบนัสนะครับผมแต่ว่าเนื่องจากว่าเวลาวันนี้ทุกคนต้องการคิวเยอะมากไม่ทันจริงๆ นะครับแล้วเดี๋ยวเนี่ยจะไปทำบทต่อนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายละครใน2เรื่องหนังเรื่องนึงละครเรื่องนึงพรุ่งนี้เดี๋ยวผมถ่าย ยมทูต เรื่องนึงแต่เช้าคิวแรกก่อนนะครับ6 โมงเช้าเดี๋ยวเราจะไปดุจอัปสรก่อนนะครับนี้เก็บโลที่เหลืออยู่ นะครับประมาณนี้นะครับ อันนี้เบลอร์แล้วง่วงแล้วนะครับ
ตาปล่อยค่ะ
นับรอยนะครับ โอเค วันนี้เราใช้ concentrate เยอะมาก พูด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 ผมพูดตั้งแต่แบบ6 โมงเช้าเจอทุกๆคนเนาะคุยแบบว่านักแสดงหลายคนอยากได้ feedback ว่าตัดต่อเป็นยังไงบ้างนู่นนี่นั่น คุยกับนักแสดงทุกคนเลยเรื่องตัดต่อ character นู่นนี่นั่นนะครับ จนยาวๆมาคุยยาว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 มานะครับ ยาวยาวยาวใช่ไหม ลองใส่ลองใส่ลองลองสิยาวยาวยาว
ไม่เอา
<laughs> เหมือนอาม่าไงอาม่าก็ร้องเพลงได้นะเห็นไหม
อืม
อาจารย์ว่าร้องเพลงได้ไหม
เออ
ไปดูทุกคนไปดูนะครับมาร้องเพลงโอเค
คิดซิคิดซิอ่ะ
คิซีคิซีอาม่านะครับ โอ้เขาร้องได้ฮะโอเคขอบคุณทุกคนมากนะครับ นี่มาไหว้พระเอาดอกไม้ที่ทุกคนให้มาทั้งหมดนะครับ เคลียร์ไหว้ทั้งหมดแล้วทั้งบ้านแล้วนะครับผม แล้วก็มีน้องๆฝากไหว้ด้วยนะครับ น้องๆที่ได้รับช่อดอกไม้ก็ฝากไหว้กันด้วย นะครับผมน้องเขาวางไว้แหละวางไหว้ไว้แล้วผมมาจุดธูปจุดเทียนไหว้ให้ แล้วก็เนี่ยเอาเทียนมาไหว้เอาพวงมาลัยจาก แท่นพิธีวันนี้นะครับผมที่บวงสรวงมาเอาเทียนบวงสรวงมาไหว้เรียบร้อย ทุกอย่างเชิญ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กลับหิ้งของผมนะครับ เป็นที่เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อย PM 2.5 ทั้งหมด 0.26 จากการจุดเทียนอันนี้ นะครับอันนั้นไม่เกี่ยว
เริ่มขึ้นแล้ว
ใช่ นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ไม่อยาก spoil ซีนคุณภูมิดี
ดีมากเลย
ดีมีรูปด้วย เอารูปมาเดี๋ยวให้แม่ดูไปแล้วครับทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ สวัสดีครับ อนุโมทนาสาธุสาธุบุญสาธุการกัน
ทุกคนอยากดู